กรมการขนส่งทางรางเราเป็นหน่วยงาน Policy Maker แล้วก็เป็น Regulator หน่วยงานกำกับดูแลนะครับ กำกับดูแลด้านอัตราค่าโดยสาร และความปลอดภัยเกี่ยวกับการขนส่งทางรางทั้งหมด ถ้ามองเห็นภาพง่ายๆก็คือโครงการ ยี่สิบ บาทตลอดสาย การพัฒนารถไฟทางคู่ไปตามจังหวัดต่างๆ รวมถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเร็วๆนี้ รางวัลแรกที่กรมได้รับคือรางวัลรัฐบาล Digital ทางกรมก็ดีใจนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดติดเป็นอันดับหนึ่งของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ซึ่งเรามีความพร้อมในการพัฒนา Digital ในระดับที่สูง ซึ่งเกิดจากการพัฒนาระบบ Back Office ระบบสารบัญ การบริหารโครงการ การจัดทำสลิป งานบริหารบุคคล รวมถึงงานทางด้านเอกสารทั้งหมดนะครับ ด้าน Cyber Security การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รางวัลถัดมาที่กรมได้รับอีกสองรางวัล คือรางวัลคุณภาพสองรางวัลนะครับ คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน หรือการให้บริการประชาชน ส่วนรางวัลที่สามเป็นรางวัลหน่วยงานคุณภาพ ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ผ่านมาทางกรมได้นำเทคโนโลยี Digital มาใช้ในการสื่อสารกับประชาชน เพื่อให้การสื่อสารเรื่องร้องเรียนเขาได้รับความเดือดร้อนยังไง เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ เรามีอยู่สามแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เรื่องแรกคือ บี เค เค Rail เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลรถไฟฟ้าครบทุกเส้นทุกสาย ทั้งเวลาที่รถเข้าและออกที่สถานีแบบเรียลไทม์ แอปพลิเคชันที่สองก็คือ ดี อาร์ ที Crossing มันเหมือนกัน Big Data มารวบรวมอยู่ในแอปพลิเคชันตัวเดียว เรารู้จุดตัดทางรถไฟทั้งหมดทั้งประเทศ สองพัน กว่าจุด ส่วนเรื่องที่ถามเป็นเรื่องการออกใบอนุญาต ซึ่งทางกรมในอนาคตเรามีหน้าที่ในการออกใบอนุญาตสำหรับพนักงานขับรถไฟผู้ประจำหน้าที่ทั้งหมด ส่งให้กรมในรูปแบบ Digital แล้วกรมก็จะ issue ใบอนุญาตเนี่ยในลักษณะ Digital เขาแค่โชว์ใบอนุญาตที่เป็นรูปภาพบนโทรศัพท์มือถือสำหรับการสอบทานกันก็ใช้ได้แล้ว การที่กรมได้รับรางวัลนี้นะครับ นอกจากเป็นเกียรติเป็นความภูมิใจกับข้าราชการและพนักงานราชการทั้งหมดในกรมนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นคำยืนยันว่าหลังจากที่เราได้รับรางวัลแล้ว ก็เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นไปอีก จะทำให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพขึ้นไปอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ